สวัสดีครับ ผมนายนรินทร์ยิ่งมีอยู่ นักเรียนโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ สาขาช่างเครื่องกลชั้นปีที่ 1 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายบัสรีตอเลมา นักเรียนวิศวกรรมรถไฟสาขาการจัดการเดินรถชั้นปีที่ 2 ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ เราสองคนจะเป็นไกด์พาทัวร์สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันครับ
ที่นี่คือศูนย์กลางการคมนาคมระบบรางที่สามารถเดินทางด้วยรถไฟทางไกล รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน รถไฟฟ้าสายสีแดง และยังเป็นจุดเชื่อมต่อสู่สนามบินดอนเมืองได้อีกด้วยนะครับ
โอ้โห แค่นี้ยังไม่หมดครับ ยังสามารถเชื่อมต่อระบบรถไฟฟ้าสายสีม่วง ที่สถานีบางซ่อน และรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สถานีหลักสี่ได้อีกด้วยครับ
ยังอีกนะครับ ที่ประตู 3 ยังเป็นจุดเชื่อมต่อขสมกและบขสที่ประตู 3 ได้ด้วยนะครับ
โอ้ยังไม่หมดครับยังไม่หมดหลังสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ยังมีสถานีบางซื่อที่เป็นสถานีรถไฟชานเมืองอีกด้วยครับ
แหมไม่ยอมกันเลยว่างั้น
ก็ผมทำการบ้านมาดี
ที่สำคัญนะครับ ใต้ดินของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สามารถจอดรถยนต์ได้ถึง 1,700 คัน โดยแบ่งรถยนต์ส่วนบุคคลได้ที่ 1,681 คันนะครับ และรถยนต์ผู้พิการสามารถจอดได้กี่คันนะครับ
ผมว่า 29 คัน
ไม่ใช่นะครับ
9 คัน
ไม่ใช่ครับ
19 คัน
ถูกแล้วครับ
มีลิฟต์มีทางลาดสำหรับผู้พิการ และยังมี smart wheelchair สำหรับผู้พิการ และผู้สูงอายุอีกด้วยครับ
โอ้นายเดินไหวไหมเนี่ย
โอ้ไม่ไหวดิ สถานีกลางเราใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ถ้างั้นเรามาลองใช้บริการ smart wheelchair กัน
เอาจริงดิ
มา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 ลองนั่งกัน
โหอย่างนี้คนชราก็สามารถใช้ได้เลยดิ
สุดยอดไหมล่ะ
ลองดูเลยนะ
ใช้เลย
โอ้